ให้มาเลยหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มอบให้หนึ่งแสนบาทเลย
ข่าว
ท่านที่สามนะคะคุณหงชยานันท์สิริค่ะอีกหนึ่ง
พี เอสซีที วีออนไลน์นิวนะคะ วันนี้เราก็มาร่วม
คุณหง
แสนบาทค่ะ
โครงการ
คุณหงเนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์
สัญญาไม่ทอดทิ้ง วิ่งเพื่อ
เขารู้ว่าโครงการปุ๊บคุณหง
บ้านสุขสุดท้ายนะคะ
โอนเงินมาให้เลยหนึ่งแสนบาท
ซึ่งวันนี้เป็นโครงการของพี่ท็อปพี่ไทยนะคะ
เดี๋ยวผ่านบุรีรัมย์เขาบอกผมขอต้อนรับ
วันนี้ก็มีศิลปินดาราแล้วก็มีมิสแกรนด์
เดี๋ยวเขาต้อนรับเลยเอาแบบอย่างดีเลย
อ่าอย่าง คุณอาร์ม
รอรับ
คุณหง
ชุติมา
รอรับนะคะ
อ่ารอรับ
อ่าพี่ท็อป
น่ารัก
อยู่นั่นเลย
พี่ไทยนี่เป็นประธานในงานอยู่แล้วนะคะแล้วก็
มากๆท่านที่สี่นะคะคุณวรพจน์สิริ
ครับเอ่ออันนี้ต้องต้องขอบคุณคุณเอกพันธ์นะครับว่าเป็นโครงการของคุณเอกพันธ์ที่ มีความตั้งใจที่จะอยากจะหาสตางค์มาช่วยผม เพราะผมเนี่ย คือบอกเขาไว้ก็ไม่ได้บอกเขาผมก็พูดไปลอยๆว่าผมจะทำโครงการสองบ้านสุขสุดท้ายเพราะเขาเพิ่งไปเห็นบ้านสุดท้ายหนึ่งผมมาแล้วเขาบอกโอ้แบบดีมากเลยตอนนี้เราบอกว่าเราจะสร้างเนี่ยบ้านสุขสุดท้ายสองแต่มันต้องใช้สตางค์ประมาณก็ สิบห้าสิบหกล้านนะตอนนั้นนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะช่วยแล้วก็บอกให้ช่วยด้วยวิธีไหนก็บอกเขาจะวิ่ง จากกรุงเทพไปอุบล แล้วก็บอกเฮ้ย อายุเราไม่ได้น้อยแล้วนะ มันจะไหวเหรอเขาบอกเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาพูดแล้วกัน ใช่อ๋อมีแรงใจค่ะจะวิ่งได้ หัวเราะอะไรกัน ลองแรงใจหมด
ก็ตั้งแต่ได้ยินที่เขามีโครงการบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหา ต้องหาอะไรที่เอามาช่วยเขาแล้วล่ะเพราะว่า อยากจะให้บ้านสุขสุดท้ายโครงการสองนี้เกิดขึ้นเร็วๆก็นึกถึงหน้าของคุณตูนบอดี้สลัม
แสลมพี่แสลมแสลมพี่
สแลม แหมไม่มีใครชอบ
ผมช่วยผมช่วย
คุณตูนบอดี้สแลมขึ้นมาทันทีว่าเออถ้าเกิดเราวิ่งอย่างอย่างน้องตูน แล้วก็ขอปัจจัยขอเงินที่บริจาคมาให้เขาได้สร้างบ้านสุดท้ายสองเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ได้เริ่มซ้อมวิ่งมาตลอดซ้อมเพื่อให้ร่างกายได้อยู่ตัวนะครับ ระยะทางจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีก็ประมาณหกร้อยกว่ากิโลหกร้อยกว่ากิโลนะครับร่างกายคือมันต้องอยู่ตลอดประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ อะไรนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นสายอีสานเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องการไปจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าคุณบินแล้วก็ผมเนี่ยตอนที่น้ำท่วมหนักสองครั้งนะครับสองปีเลยที่จังหวัดอุบลราชธานีเราก็ไปดูแลเราไป support เราไปดูแล เกี่ยวกับ หลายอำเภอในในจังหวัดอุบลราชธานีตอนนั้นน่ะเราเป็นในสถานะผู้เป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ให้ฐานะเป็นผู้ให้แต่วันนี้ณเวลานี้เราขอสถานะเป็นผู้รับ ขอเป็นผู้รับบ้างความรู้สึกผู้ให้กับผู้รับมันต้องไม่แตกต่างกันนะครับผมรู้เลยว่าทำไมที่คุณบินไปแจกสตังค์เอาของไปให้พี่น้องที่ถูกอุทกภัยอะไรต่างๆทุกจังหวัดที่ผ่านมา พอได้รับของรับสตังค์เขาร้องไห้เขาร้องไห้น้ำตาเขาเขาไหลออกมาเรารู้เลยเนี่ยเราเป็นผู้รับเดี๋ยววันนี้เราก็จะรู้ว่า มีคนที่เขาศรัทธา มีคนที่เขาต้องการที่อยากจะทำบุญ ตรงนี้มาก เขาจะเอานำเงินมาให้เรา เขาจะเอาอะไรมาให้เรา ผมน้ำตาไหลเลยนะ รู้สึกว่าเออ นี่คือเราเป็นผู้รับแล้ว การให้กับการรับนี่รู้สึกมันโอ้โห มันปลื้มปริ่มมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคงจะรู้กันนะครับว่ามีใครที่จะเอานำเงินนะครับ ก้าวแรกของโครงการนี้มาให้กับ คุณบิณฑ์บรรลือว่าประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณบิณฑ์
ไม่ได้ให้ผมครับ เพราะว่าโครงการที่วิ่งเนี่ยก็คือเป็น ของคุณเอกพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณเอกพันธ์บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะวิ่งจะถึงอุบลเนี่ยจะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับ จะโอนเข้ามาบัญชีนะครับ หรืออะไรของที่ของคุณเอกพันธ์จะไม่มีการหักมันหักเลย แล้วแต่เราวิ่งตลอดเส้นทางมีพี่น้องประชาชนในระหว่างทางมอบเงินให้ก็ไม่มีการเอาออกมาใช้นะครับ คือเก็บแล้วก็ส่งเข้าที่ธนาคาร เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยในการวิ่ง ตลอดเส้นทางผมเป็นคนออกเองนะครับ ผมเป็นคนเอ่อเป็นเป็นเป็นคนที่ดูแลในในทีมทั้งหมด ไม่ได้เอาเงินที่บริจาคของให้คุณเอกพันธ์เนี่ยมาใช้ไม่มีเป็นของผมเองนะครับ เป็นของผมเอง ก็อย่างนี้แหละครับ
กำลังใจกำลังใจ
มันธรรมดาครับ
นะ กำลังใจกำลังใจกำลังใจพูดกำลัง
อ่ะ
ค่ะ
ใจกำลังใจไปเลย เป็นไงเป็นไง
ถ้าไม่มีคนนี้คนนี้เขาคงไม่วิ่ง
เฮ้
อุ้ยไม่ขนาดนั้นนี่มีไทยเขาตั้งใจอยู่แล้ว
ย
<laughs> ก็เอ่อตั้งเอ่อเห็นในสิ่งที่พี่เขาตั้งใจค่ะแล้วก็อยากจะมา support เต็มที่อันไหนที่ช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่ค่ะ ดูในเรื่องของกิจกรรมค่ะกิจกรรมพิเศษการ entertain หรือว่าการที่แบบเวลาเราไปตามแหล่งชุมชนต่างๆอะไรเงี้ยในส่วนนี้ทีมจะช่วยดูแล
เดี๋ยวผม เอ่อ เอ่อถามอะไรครับ เอ่อกิจกรรม
กิจกรรมใช่ไหมคะก็ตลอดระยะเส้นทางนะคะตั้งแต่กรุงเทพไปอุบลราชธานีเราจะมีแวะไปตามแหล่งชุมชนต่างๆของแต่ละจังหวัดค่ะตามตามทางที่เราผ่านไปอ่ะนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปพบเจอพี่ๆหรือว่าพวกเราทุกคนนะคะก็ไปตามตลาดหรือว่าแหล่งต่างๆได้ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีประกาศเป็นระยะค่ะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างสามารถร่วมบริจาคได้ตลอดเส้นทางนะคะแล้วก็ไปตามแหล่งชุมชนเราก็จะมีแบบพี่ๆน้องๆนักแสดงศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป
ตลาดใหญ่
entertain กันด้วยก็ไปไปร่วมสนุกสนานกันได้ อุ้ยเยอะมากเยอะมากไหนมีใครบ้างมีใครบ้าง
ๆอ่าเดี๋ยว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 ขอสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน อ่าอันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ น้องขอบปีแล้วนะครับเข้ามาในสกัดช่องเจ็ด
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นโครงการดีๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่น้องชาวอุบลนะคะ
ครับ
ก็คือแบบว่าเห็นพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะในการแบบว่าช่วยกันมาต่อเนื่องตั้งแต่น้ำท่วมอยู่กันเป็นเดือนๆ
อ่า ครับ
แล้วพอครั้งนี้ค่ะก็กับโครงการนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเชื่อว่าชาวอุบลเนี่ยก็คือต้องดีใจมากๆนะคะแล้วก็ทุกคนรอคอยมากๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผมเปียะ ครับขอบคุณครับอ่าน้อง
สวัสดีค่ะ น้องหมิงค่ะ
อุ้ย อ่าน้อง
ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเห็นหน้าพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยรู้อยู่เลยว่าต้องเป็นโครงการดีๆ แล้วก็คือทุกคนมาร่วม คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไม่ต้องเอ่ยปากเลย ทุกคนพร้อมจะมาร่วมกับพี่อยู่แล้วเลยรวมไปถึง
พร้อมไหม
ด้วย วันนี้พร้อมค่ะพร้อมเป็นกำลังใจ
เอาอะไรมาครับวันนี้
วันนี้เอาน้ำค่ะเย็นดริงมาแจกให้กับพี่ๆก่อนที่จะออกวิ่งกัน
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับโอ๊ตนะครับ
ครับ
เตรียมความพร้อมมาเป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
พอรู้ว่าพี่ท็อปพี่ไทยจัดโครงการผมเตรียมความพร้อมมาแบบ
โอ้โห
ฟิตมาก
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ผมจะดูคุณครับ
จริงปะเนี่ย
รอดูครับ
จริงปะเนี่ยครับผมผมจอร์จครับก็ นอกจากจะได้มาทำบุญแล้วนะครับ เราได้ตื่นเช้ามาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกายด้วยพี่ เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำงานก็คงตื่นยาก
ไหวใช่ไหมวันนี้ไหวนะ
นิดนึง ผมว่าจะวิ่งสักประมาณ หกสิบ
โอ้โหหกสิบโล
หกสิบ เมตรพี่ หกสิบโลตายดิพี่
วันนี้ฟิตร่างกายมาเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมวิ่งพร้อมวิ่งไปที่อุบลแล้วตอนนี้
โอ้ ขอบคุณมากแล้วก็น้องน้องเนี่ยกับน้องเนี่ยเขาจะวิ่งไปตลอดเส้นทางของเราเลยนะเหรออ่าเขาจะอยู่ตลอดเส้นทางเขาเป็นนักวิ่งเหรอเขาเป็นนักวิ่ง
ใช่
เขายังพี่
เป็นเป็นนักวิ่งค่ะ
เขายังพี่
เป็นนักวิ่งค่ะ ไม่ไม่ปกติหนูวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วทุกเอ่อวันเว้นวันตอนเย็นค่ะ ก็ก็เตรียมฟิตมา
ยังไงขอร้อง
เรียบร้อย
ถ้าเกิดมาวิ่งกับพี่เนี่ยขอร้องเลยอย่าแซงพี่แล้วกัน อันนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์
สวัสดีครับผมครับ ตั้งแต่ได้รู้ข่าวว่าพี่เขามีโครงการที่คนนี้ด้วย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราตื่นเต้นไปซ้อมวิ่งมาประมาณสักแป๊บหนึ่ง
เป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วนะ
<laughs> เป็นเดือนไม่ใช่ครับ ก็ดีใจครับ แล้วก็อยากจะฝากอ่าทุกคนนะครับ เราชาวไทยใช่ครับ โครงการที่ดีมากๆ เราช่วยกับ
ไหว นะไหวนะ
เอาไหวที่ไม่ไหวได้ไงครับ
เอาคุณอมตะไหวไหม
ฮะ
ได้ครับผม
ได้นะ
อนุโมทนากับบุญกับพี่ด้วยนะครับ
โอเคสาธุครับ อ่า อันนี้เป็นน้องสัมภาษณ์แล้วล่ะ
อ่ะมาด้านนี้บ้างนะคะ เป็นไงน้องอลิส
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ จริงๆอลิสเองก็อยากวิ่งมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ร่วมวิ่งด้วยค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาฝากเสียงหวานๆให้กับประชาชนใช่ไหม
เหรอคะ
เอาใช่สิเดี๋ยวต้องไปกับพี่ นี่คือดึงตัวไว้เลยนะ
พี่ร้องกับหนูเลยไหมคะ
มาเอาเฮ้ยพี่ต้องส่งให้หนูพี่ไม่กล้าไม่กล้าร้องผมด้วยกัน <laughs> อ่ะ
ใช่
อ๋อ นี่ไง ได้เราฟังนะคะ <laughs> อามาคนต่อไปค่ะ
ครับผม นิดนะครับ ก็รู้สึกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นรู้สึกดีรู้สึกดีมากๆดีกว่าใช้ขอใช้คำนี้ ผมก็ไม่รู้จะใช้คำไหนว่าแบบมีโครงการแบบนี้มานะครับ ผมก็มีที่พักให้แบบผู้ที่ถูกทอดทิ้งผู้ไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเหมือนเหมือนได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการกุศลครั้งนี้นะครับ
ตั้งใจจะวิ่งกี่กิโล
ก็จะประมาณสักสักเอ่อห้าสิบแล้วกัน
ห้าสิบโล โอ้ห้าสิบโลเลยนะ
ห้าสิบเมตร
โอ้ย เอามาด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็นครอบครัวของพี่เมฆนะคะ นี่ก็มากันทั้งครอบครัวน่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ สัมภาษณ์อ่ะเชิญ
ค่ะ
เป็นเป็นไงคะวันนี้พอทราบข่าว
พอรู้ว่าพี่บินมีมีเรื่องการทำบุญร่วมวิ่งอะนะคะ ก็ก็เลยเอ่ออยากชวนนักวิ่งรวมพลคนรักวิ่ง แล้วก็คนที่รักการวิ่งอะค่ะ ออกมาร่วมวิ่ง แล้วก็ร่วมทำบุญกับพี่บินเพราะเป็นโครงการที่ดีมากๆ เป็นโครงการที่แบบช่วยให้แบบเกิดสุขสุดท้ายใช่ไหมคะก็เลยอยากให้แบบลูกๆได้เอ่อทำบุญไปด้วย แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยตามคุณพ่อค่ะ
วันนี้น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมาก
พร้อมมากนี่คือกี่โลคะ
ห้ากิโล
ห้ากิโล
โอ้ย
ค่ะ
ถือว่าฟิตอยู่นะคะ เพราะว่าด้านนี้ก็คือเท่าที่ทราบมาเป็นสายวิ่งกันอยู่แล้ว
ใช่ก็ตอนตอนพี่เมฆยังแข็งแรงก็พาลูกวิ่งตลอดอะค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาเรามาต่อด้านไหน ต่อด้านนี้กันอีกไหมคะขอสายพอไหมคะ เดี๋ยวขอขยับมาหน่อยดีกว่า อ่าแนะนำหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับโอมนะครับผม วันนี้ก็พอรู้ว่ามีงานบุญก็ตั้งใจมาเลยครับผมอาจจะไม่เคยวิ่งนานแล้วครับ แต่วันนี้จะวิ่งให้ได้ครับ
ให้ด้วยนะ
ครับผม
โอเค
ครับผมอ่าตรงๆครับ ก็ไม่ได้วิ่งนานเหมือนกัน วันนี้ก็เอาสักตั้งหน่อย
เต็มที่นะคะ โอเคได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา Miss Grand หน่อยไหม Miss Grand ด้านหลัง Miss Grand คะ Miss Grand สัมภาษณ์หน่อยนะคะ เดี๋ยวลงมาด้านล่างดีกว่า พี่ดุมพี่ดุมพี่ดุม เดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะสาวสวยสาวสวย วันนี้แต่งตัวสวยมาวิ่ง วิ่งหรือเปล่า วิ่งใช่ไหม
วิ่ง
ค่ะ
พร้อมแล้ว วันนี้ไม่ได้ใส่ส้นสูงค่ะ วันนี้ลงจากส้นสูงใส่ผ้าใบพร้อมวิ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ยังชินอยู่นะ กับผ้าใบยังใส่ได้นะ
ได้ค่ะยังใส่
เรียกว่า train ตัวเองมาเต็มที่กับการวิ่ง
ใช่
ใช่
ก็วัน
เราวิ่งมาก
วันนี้ก็คือเป็นการตื่นเช้าในรอบในรอบหลายเดือนอยู่
วิ่งวิ่งกี่โลคะ เตรียมไว้
ๆเอ่อหนึ่งโลแล้วกันค่ะ
เบาๆกรุบกริบแล้วเดี๋ยวเราไป entertain
หนึ่งโล
กันต่อ
ใช่ค่ะ
หนึ่งโลพักหนึ่งโลไปต่อหนึ่งโล
นี่เดี๋ยวเราจะมีสาวสวยไป entertain กันตามตลาดนะคะ เ entertain ประชาชนค่ะ
ให้คนมาร่วมบริจาคเยอะๆ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีเชิญชวนกันตลอดทาง
ค่ะสามารถร่วมบริจาคได้ตลอดนะคะ ถ้าเห็นขบวนวิ่งที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแวะเข้ามาบริจาคกันได้เลยตามเลขบัญชีที่โชว์อยู่ตามบอร์ดต่างๆนะคะ แล้วก็ตามเพจหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นตามเอ่อบูธซุ้มต่างๆ ก็สามารถมาสอบถามเกี่ยวกับเลขบัญชีในการบริจาคได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาเดี๋ยวอีกคนนึงพี่กระดุมละกันพี่กระดุมอ่ะเอาพี่หนุ่มด้วยพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
พี่หนุ่ม ครับ
นี่นี่นี่
จ้ะ ครับพี่หนุ่มอ่ะ
เอาดิพี่พูดเลย
จ้ะ อ่ะจ๋าพูดว่าอ่ะก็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 ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เห็นขบวนพี่ท็อปพี่ไทยวิ่งก็สามารถบริจาคได้เลยนะครับ เพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองครับนะฮะมาช่วยกันเยอะๆนะครับ
ครับก็แล้วก็
อ่านะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
อ่า
ถ้าใครเห็นขบวนที่พี่ท็อปพี่ไทยวิ่งไปก็มาช่วยทำบุญมาร่วมจริงๆ ถ้าเกิดใครที่เป็นนักวิ่งมาออกกำลังกายมาวิ่งไปด้วยกันได้นะครับ
เอาวิ่งร่วมมาได้เนาะ
ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครเห็นก็ไปบริจาคได้นะ
ครับ
ที่ไหนฮะน้องน้องน้องทัพทิม
เอ่อเราจะมีเลขที่บัญชีนะคะของชื่อบัญชีว่าสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อตามช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไปตามตลาดแหล่งชุมชน เราก็จะมีเอ่อถือถุงรับบริจาคมีกล่องตั้งบริจาคไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันได้
แล้วคุณผู้ชมถ้าอยากติดตามนะครับ ติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
เพจ
สามารถติดตามได้ทางเพจสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายได้เลยค่ะ รายละเอียดต่างๆ ข้อมูลต่างๆ กิจกรรมต่างๆ จะมีการอัปเดตอยู่ในเพจนั้นค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะเอาเอาใครอีกไหม
ไปเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ